สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Namrin Channel จะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนนมสดเอาไว้ใช้บำรุงต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ขวดเปล่าเอาไว้ใส่ฮอร์โมนของเรานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นมค่ะ จะเป็นรสอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นนมจืดหรือว่ารสชาติอะไรก็ได้นะคะ ช้อนไว้สำหรับตวงนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไว้สำหรับผสมส่วนผสมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ เทส่วนผสมของเราลงไปเลยนะคะ เริ่มจากนมนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นนมที่หมดอายุแล้วค่ะ จะหมดอายุหรือว่าจะเป็นนมซื้อมาใหม่ใช้ได้ทั้งนั้นนะคะ ซื้อมาแล้วเด็กไม่ทานก็เอามาทำฮอร์โมนนมสดค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเต็มช้อน ช้อนนี้ก็ เนี่ยค่ะ ช้อนเดียวแต่ไม่ต้องเต็มนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปหมดขวดเลยค่ะ โอเค ค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้เขาเข้ากันได้ดีนะคะ เพื่อนๆก็ทำเก็บเอาไว้ใช้รดต้นไม้ของเรานะคะ ก็เป็นฮอร์โมนบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ เวลาจะใช้ก็ ใช้ช้อนนี้นะคะ1ช้อนนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ หรือถ้าใครชอบเข้มข้นก็เติมไปสัก2ช้อนก็ได้นะคะ ต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ค่ะ ฉีดพ่นได้ ตามที่ต้องการเลยค่ะ พ่นอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง หรือจะพ่นวันเว้นวันก็ได้ค่ะ เพราะนี้เป็นฮอร์โมนบำรุงต้นไม้ ถ้าต้นไม้ที่มันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพื่อนๆก็สามารถพ่นได้เลยนะคะ พ่นถี่ๆได้ค่ะ พวกนี้จะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ของเราค่ะ เราคนเสร็จแล้วเราก็ เอาใส่เก็บไว้ในขวดนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเอาไปตากแดดก็ได้นะคะ เอาไว้ในร่มนะคะ ฮอร์โมนชนิดนี้ทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้ เลยไม่ต้องหมักไว้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ อันนี้สีเขาเป็นออกชมพูนิดๆ เพราะว่าเขาเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ จะเอาเป็นนมสดก็ได้ค่ะ นมที่เด็กไม่ทานนมโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราเขย่าเขย่าให้เข้ากันแล้วเราก็เอาเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องน้ำรินชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ